เพื่อน
เปิดทางมันเลย
ทักทายพี่หน่อย
เป็นขนมหรือคนกวน
อีเพื่อน เอฟ ซี บอกว่าพี่คะแม่เจอกันนานเลยค่ะ
ว้าว ฉันอยากแจ้งข่าวให้นายหน่อย ฉันเคยไลฟ์สด หนึ่ง หนึ่งวัน
เออ
จะไลฟ์สดหนึ่งรอบหนึ่งวัน ว้าย
เพื่อนเพื่อนกูอ่ะมึงส่งสายมาถึงกูชอบถ่ายคลิป
เห็นไหม
เพื่อนเอฟ
ของอร่อยเต็มเลย
ซีคะ จำคนนี้ได้ไหมคะ แต่คนนี้อ่ะคนเนี่ยคือคนที่พวกเราอ่ะจะมาดูคลิปก่อนนะคะ
เบาหวาน
เป็นคนที่เป็นคนที่เป็นหมาอ้วนนะคะคนนี้ค่ะ
ว้าว
เอฟ ซี บอกอ้าวไอหมาอ้วนไปแต่คนว่าเองว่าหมาอ้วน
ใจร้าย
<coughs> ไม่ใช่
ว่าทำไม
แต่เราเรียกเองว่าลาบูบู
กูไม่ใช่ลาบูบูกูเป็นเอลิสหนึ่งสอง
มึงน่าจะลาลูบูบู
ของฉันคือเอลิส
ลาแบลาแบลาบูลาแบ
เพื่อนฉันมีของอะไรให้ไหมให้มาให้นายหน่อย
คัพเค้กเค้กถั่ว
เค้ก เอาเค้กไปเพื่อน
เพื่อนน่ะ
เค้กอร่อยมากเลยนะ ฝีมือแม่เราเลย
ฝีมือแม่อะไรเอง งั้นกูขอปิดคลิป